แต่งามนะ
555777นะ
เลขบ้าบ้า
โอ้เนี่ยเลขนี่ก็มีนะ
966946จ้า จ้า88กระดังเด้อ88กระดัง นี่เดี๋ยวก่อนเด้อ
ไหน ไหน
เลขผีบ้าเลขผีบ้าเนี่ย
โอ้สองใบอะ
2 ใบ
เออจ่ายตังค์ก่อน
12 ล้านนี่ เลขดังเลขดัง
เอาคนใด
เอาก็เอานะ
เลขมันงามเกิน
เลขมันงามเนาะ งูว่ามันมาออกนะแต่ก็จะเก็บถ้าใครมาเอาก็จะเอา
อยู่ค่ะ
ใจเย็นๆค่ะพี่เดี๋ยว
มาใหม่เหรอมาใหม่เหรอ576
576กะ
ไรอารมณ์
โอ้ใจเย็นๆพี่ มันอยู่ไม่ไกลนี่มาสาวกันนะ
มีเลขเลื่อนป่ะ
จ้ะ
พ่ออย่างเอาวันเสาร์
55อ่ะ55เขาก็เล่น933055งวดนี้มี8นะ เนาะ ปั้นน่ะนี่
แต่เจ้าคนนี้ งวดนี้จะไหว
เนี่ย
นะ
เนี่ย
มันเป็นมะเร็ง
อ๋อ
ใคร
เจ้าที่เอาหวยนี่
เออ
เป็นมะเร็ง
ไม่เก็บเงินได้ก่อนอะ
แต่ญาติพี่น้องคนอื่นหมูห้ามหมูหรอก
เปิ้ลเคยเอาด้วยกัน
377ได้เหรอ เลข
งวดแล้วเปิ้ลได้91
เออ91
อันนี้ถ้ามันตรงเก้าเป็นเก้าเลยนะ968
บอกแล้วมาฟังหน่อยเนาะ
90อยู่ก่อน
หลายราคานะ88ก็มี87ก็มี
แต่ผมถึง90ป่ะ มันลดเรื่องหวยมันขายบ่ออกอ่ะ
มาถึง90
หวยออนไลน์ยังเหลือเลยอ่ะ
แต่ของเขานี่ของฮับตลอดแล้วนะ
เท่าไหร่90
90เงินแปะ
อ๋อเงินแปะ
ธรรมดานะ ก็โอเคแล้วนะเนาะ